ถ้าพูดถึงการทุบศาลพี่โจนึกถึงใคร
หมอปลา
หมอปลาใช่ไหมมือปราบสัมภเวสีเอะอะทุบเอะอะทุบนะฮะแต่ว่าที่บุรีรัมย์ครับผู้ชายคนนี้เขาก็ทุบศาลเหมือนกันคุณผู้ชมทุบไม่พอบอกว่าทุบเสร็จปุ๊บทุกคนต้องมาเคารพบูชาฉันฮะ
<chuckles> เออ โอ้โฮ
เนี่ยคนนี้ อยู่ในอาการหลอนเลย
อ๋อนึกว่าลูกศิษย์หมอปลา
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับลูกศิษย์หมอปลาเลยครับหลอนยาครับควงมีดแล้วก็เดินไปมาตามหมู่บ้าน
โอ้โฮ
ที่ตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหานทรายและนี่ก็คือฝีมือของเขา ศาลพระภูมิครับ
เออ
พังเละเทะเลย ชาวบ้านเขาบอกโอ้ยไม่ไหวแล้วกลัวกันไปหมดแล้วนะฮะคือมันทุบทุกบ้านเลยอะทั้งหมู่บ้านเลยอะ
ครับ อืม
เนี่ยเขาบอกว่าประกาศว่าจะทุบศาลให้หมดทั้งหมู่บ้านและทุกคนต้องมากราบไหว้ตัวเองแทน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาแบบนี้เลยอะ
เออแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับคือถ้าเราเป็นคนในพื้นที่เราก็จะกลัวมากเนาะ
ครับ
คือเหมือนกับอาการคลั่งนี้มาจากไหนเนี่ยตำรวจพอได้รับแจ้งปุ๊บตามจับเลยนะครับผู้ชายคนนี้อายุ24ปี และเนี่ยพูดจาไม่รู้เรื่องด้วยนะตอนที่ตำรวจไปคุมตัวมาถามเนี่ยแล้วตานี่ตาลอยตาแข็งใช่เพราะว่าอยู่ในอาการที่เมายาอยู่นะครับสิ่งที่พูดรู้เรื่องอย่างหนึ่งคือผมเพิ่งเสพยาบ้า
เอา
อ่ะอย่างน้อยก็รู้ว่าอาการของเขามาได้ยังไงเพราะเพิ่งเสพยาบ้ามาตำรวจก็เลยคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหาอันนี้คือทำให้เสียทรัพย์ครับ
เราใช้อะไรทุบ
มือนะครับไม้ครับ
เราเสพไปกี่เม็ดในวันเนี้ย
นิดเดียวครับ
เม็ดเดียวแต่เช้าเลยเหรอ
ไม่รู้ครับ
โอ้เสพไปเม็ดเดียว
โอ้โห
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เม็ดเดียวก็เสียวทั้งหมู่บ้านแล้วนะ
หนึ่งในชาวบ้านครับเป็นผู้พิการด้วยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเขาบอกว่าทุกครั้งที่ผู้ชายคนนี้เดินเฉียดบ้าน เชื่อไหมครับจะต้องมีวิธีการหลบหนี
อ่า
เป็นผู้พิการแล้วจะหนียังไงเขาสาธิตให้ดูแบบนี้ฮะ
เออ
ถ้าเขามาทำร้ายป้าจะหนีเขาทันไหมนี่
นี่ทำงี้เอง
ฮะ โอ้ คือหนีเขาอย่างนี้เลย
นี่เอง
คือหนีเขาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ทำงี้เองนี่มันวิ่งมาหาตรงนี้มันเจ็บมันก็ออกไปมันวิ่งไปแต่คุณบ้านทำงี้เองตลบตะล่านทุบตะข้านในวันนั้นน่ะ
โอ้โห
ลำบากจังเลยอ่ะ
ลำบากนะคือถ้าเราเป็นคนปกติเราก็วิ่งใช่ไหมฮะแต่ผู้พิการเขาบอกเขาก็กลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นฝากวอนเลยนะครับคุณตำรวจจับเขาไปแล้วพาเขาไปบำบัดเอาให้หายขาดแล้วค่อยปล่อยเขาออกมาไม่อย่างนั้นเขาก็จะมาไล่ทุบศาลพระภูมิของชาวบ้านแบบนี้อีกนะฮะ
เออ ครับ เออ <chuckles> วันนี้ทุบศาลแต่พรุ่งนี้ทุบคนนี่น่ากลัวนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
ละครดีวาไรตี้เด็ดดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store